มีการตั้งข้อสังเกตการเกิดเพลิงไหม้ของอาคารธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ในครั้งนี้ด้วยนะครับจากทางวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
ค่ะว่าอาจจะมีละอองของยาฉีดกันยุงนั้นไปรบกวนระบบตรวจจับควันจนไม่ทำงานรวมถึงอีกหลายประเด็นที่น่าสนใจค่ะ
โดยที่ทางนางสาวบุษกรแสนสุขประธานคณะกรรมการสาขาวิศวกรรมความปลอดภัยวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยหรือว่าวสท.
บางอาคารก็อาจจะมีพัดลมชุดเดียวตัวใหญ่มากอะไรเงี้ยนะคะแต่
เปิดเผยว่าจากการวิเคราะห์การเกิดเหตุไฟไหม้อาคารธนาคารไทยพาณิชย์ซึ่งจัดว่าเป็นอาคารต้นแบบอัจฉริยะขนาดใหญ่พิเศษ
โดยตามมาตรฐานแล้วก็อาจจะต้องมีถ้า อาคารหลังนี้สูงมากกว่าสาม
มีระบบรักษาความปลอดภัยทันสมัยทันสมัยมากที่สุดแห่งหนึ่งนั้นพบหลายประเด็นน่าสนใจนะครับโดยเฉพาะการฉีดพ่นยากันยุง
ประเด็นก็คือว่าไอ้ระบบสองชุดเนี้ย
อาจทำให้ละอองของยาฉีดยุงไปรบกวนจนระบบตรวจจับควันไม่ทำงานและน่าจะมีเชื้อเพลิงอื่นนอกจากกระดาษเอกสารจำนวนมากด้วยเนื่องจากมีควันไฟสีดำเต็มพื้นที่
นะคะที่ว่าตาก
รวมถึงระบบอัดอากาศบริเวณบันไดหนีไฟไม่ทำงานระบบล็อกประตูอัตโนมัติไม่เปิดออกเมื่อเกิดเพลิงไหม้ทำให้เจ้าหน้าที่เข้าระงับเหตุได้ล่าช้า สำหรับข้อสังเกตทั้งหมดนั้นจะนำมาวิเคราะห์อย่างละเอียดอีกครั้งหลังเข้าตรวจพื้นที่อย่างละเอียดในวันพรุ่งนี้เบื้องต้นทราบว่ามีพื้นที่เสียหายไม่มากแค่สองร้อยตารางเมตรคาดว่าจะสรุปผลได้ภายในสองสัปดาห์หากความแข็งแรงของอาคารยังรับน้ำหนักได้เกิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่จำเป็นต้องทุบอาคารทิ้ง ด้านคณะกรรมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้สั่งตรวจสอบอุปกรณ์ที่ใช้ปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่รวมถึงเทคนิคการเข้าควบคุมเพลิงใหม่หลังจากมีเจ้าหน้าที่เสียชีวิตครับ